คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม หรือเป็นแผนสมคบคิด อยู่ยากครับ มองเผินๆ คิดว่ารัฐบาลแพทองธารคงอยู่ได้อีกสักพัก แต่ลึกลงไปสถานการณ์ของรัฐบาลแค่ประคองตัวยังลำบาก เพราะสารพัดปัญหารุมเร้าเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกัน จนยากที่นายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดจะรับมือได้ เช่นเดียวกับสทร.เสือกทุกเรื่อง ทักษิณชินวัตรที่ต้องเอาตัวรอดจากการกลับไปติดคุก จึงต้องหาวิธีสร้างฮีโร่ขึ้นมา งานนี้ไม่ง่ายครับ เพราะอยู่เหนือการควบคุม การตัดสินใจว่าจะหนีหรือไม่หนี จึงยากมาก เพราะหากผลออกมาเป็นลบ ไม่ลบเฉพาะตัวเอง แต่จะลากคนสมรู้ร่วมคิดติดคุกไปด้วย สัปดาห์ที่แล้วนอกจากข่าวเรื่องเขมรอยากได้ดินแดนไทยแล้ว ยังมีข่าวทักษิณอยากได้เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในโควต้าของพรรคภูมิใจไทยด้วย ข่าวปรับคณะรัฐมนตรีถูกปั่นโดยทักษิณซึ่งเป็นเรื่องน่าอับอายของพรรคเพื่อไทย ลองใครพูดเรื่องปรับครม.นักการเมืองพรรคเพื่อไทยจะบอกว่าเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี แต่พอทักษิณพูดบรรดาสสในข้อเงียบกริบไม่เห็นแย้งว่าเป็นอำนาจของนายก มีข่าวว่าอนุทินชาญวีรกูลจะถูกโยกไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขบ้าง ศึกษาธิการบ้าง คมนาคมบ้าง แล้วแต่คนปล่อยข่าวอยากให้ไปทางไหน แต่ในทางการเมืองยากครับที่พรรคภูมิใจไทยจะยกเก้าอี้มท.1ให้พรรคเพื่อไทย วันเสาร์ที่ผ่านมาอนุทินพูดเรื่องนี้ชัดเจน มันเขย่าไม่ได้เพราะเป็นรัฐบาลผสมที่ตกลงกันตั้งแต่จัดตั้งรัฐบาลกับนายกเศรษฐาและยังคงรูปแบบเดิมมาถึงรัฐบาลแพทองธาร พรรคภูมิใจไทยไม่ได้เดินไปขอร่วมรัฐบาลเพื่อไทยเชิญมาเองตั้งแต่กินช็อกมิ้นท์จำได้ไหม มันมีเหตุผลที่อนุทินจะไม่แลกเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกับเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงอื่นอาจรวมถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ประการแรกน้อยครั้งที่หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลนั่งว่าการกระทรวงเกรด A ถูกปรับไปนั่งกระทรวงอื่นแม้จะเป็นกระทรวงเกรด A เหมือนกัน มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี แต่กรณีอนุทินมันมีมากกว่านั้น ความระหองระแหงระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยนำไปสู่การตอบโต้ที่ขับเคลื่อนด้วยหน่วยงานราชการในสังกัด กรณีเขากระโดงกับสนามกอล์ฟอัลไพน์สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนที่สุด กรมที่ดินกับการรถไฟแห่งประเทศไทยซดเกาเหลากันมันหยด ขุดแง่มุมกฎหมายมายืนยันฝ่ายการเมืองที่คุมกระทรวงเป็นฝ่ายถูกต้องทั้งที่อยู่ในรัฐบาลเดียวกัน ประเด็นนี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับหากอนุทินยอมลุกจากเก้าอี้กระทรวงมหาดไทยจะต้องมีเงื่อนไขที่สุดพิเศษจากพรรคเพื่อไทยจริงๆการทวนความจำเรื่องช็อกมิ้นจึงเป็นการบอกพรรคเพื่อไทยไกลๆว่าจะถอนตัวออกจากรัฐบาลเมื่อไหร่ก็ได้เพราะมิได้เป็นฝ่ายกระสันอยากร่วมรัฐบาลตั้งแต่แรก มันจึงเป็นงานยากสำหรับนายกแพทองธารที่ต้องรอโพย ขณะที่คนส่งโพยยังต้องเอาตัวรอดเช่นกัน นึกภาพพรรคภูมิใจไทยไม่ได้คุมกระทรวงมหาดไทย ไม่ได้คุมกรมที่ดิน ขณะที่พรรคเพื่อไทยกลับมารุกประเด็นเขากระโดง นั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่อนุทินจะไม่ลุกจากเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเด็ดขาด เช่นเดียวกันไม่มีทางที่พรรคเพื่อไทยจะยอมเสียเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้พรรคภูมิใจไทยอย่างแน่นอน นี่คือมิติเดียวที่ทำให้เห็นว่าอำนาจต่อรองของพรรคเพื่อไทยไม่ได้เหนือไปกว่าพรรคภูมิใจไทย ยังไม่นับพรรครวมไทยสร้างชาติที่ลูกผีลูกคนกำลังถูกแบ่งเป็นสองก๊ก ก๊กหนึ่งจะอยู่ร่วมรัฐบาลต่อ อีกก๊กต้องไปเป็นฝ่ายค้าน เสถียรภาพของรัฐบาลจึงดูง่อนแง่น หากพรรคเพื่อไทยคิดไม่เป็น ยอมทำตามสิ่งที่ทักษิณต้องการทั้งหมด เรื่องเขมรเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ที่อาจเกิดผลลัพธ์ทั้งด้านลบและด้านบวกกับรัฐบาลแพทองธาร ด้านลบอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้คือเดินตามก้นเขมร1ก้าวเสมอ แต่ด้านบวกน่าสนใจกว่า หลายคนสงสัยว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือ เกิดขึ้นได้ครับ หากมีการสมคบคิดกันระหว่างสองรัฐบาล ผลลัพธ์คือวินวินทั้งคู่ได้ประโยชน์ไปทั้งสองฝ่าย แต่มีเงื่อนไขว่าประชาชนตามไม่ทัน ขณะนี้การเมืองภายในเขมรระส่ำพอควร รัฐบาลฮุนมาเน็ตถูกจับตาเรื่องการคอร์รัปชัน มีการประท้วงของชาวกัมพูชามาเป็นระยะระยะ เรียกร้องให้ยึดทรัพย์ฮุนเซนทั้งตระกูล นับแต่อดีตทุกครั้งที่รัฐบาลมีความนิยมตกต่ำลง ฮุนเซนจะใช้วิธีปั่นกระแสคลั่งชาติ สร้างข้อพิพาทกับไทยบ้าง เวียดนามบ้าง ซึ่งก็ได้ผล กรณีเผาสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญเมื่อปี 2546 เกิดขึ้นแบบไม่น่าเกิด แต่เพราะการปั่นกระแสคลั่งชาติ สร้างความเกลียดชังไทย การเผาสถานทูตไทยทำคะแนนนิยมในตัวฮุนเซนเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับทักษิณเกิดกระแสชื่นชมราวกับฮีโร่หลังส่ง 430 พร้อมทหารไปช่วยอพยพคนไทย เหตุการณ์ทำนองนี้จะซ้ำรอยหรือไม่ ในขณะที่รัฐบาลแพทองธารกำลังง่อนแง่น ทักษิณจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ รัฐบาลฮุนมาเน็ตก็อ่วมไม่แพ้กัน เจอม็อบรายวันเรียกร้องให้ตระกูลฮุนลงจากตำแหน่ง การสมคบคิดมันก็เกิดขึ้นได้ แม้จะไม่มีหลักฐานยืนยัน แต่พฤติกรรมของฮุนเซนและทักษิณดูไม่น่าไว้วางใจ ถ้าเข้าใจคำว่าสถานการณ์สร้างฮีโร่ ใช่แล้วครับ มีบางคนกำลังทำให้เกิดอยู่ ฮุนเซนนำร่องไปแล้ว จะไปศาลโลก ได้ใจชาวกัมพูชาไปเยอะพอสมควร ทักษิณกับลูกสาวพลาดในช่วงต้น ซึ่งอาจตั้งใจให้เป็นเช่นนั้น เพื่อโกยคะแนนทีหลังครับ หลังปิดด่านวางแผนไว้ 4 ระดับ พ่วงไปกับการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฝั่งเขมร ตัดไฟฟ้า ตัดอินเทอร์เน็ต รวมทั้งคาสิโน การค้ามนุษย์ รัฐบาลไทยดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อย แต่งานยากคือจะทำให้เข้าใกล้สถานการณ์เหมือนที่เผาสถานทูตไทยได้อย่างไร หากมีคนสมคบคิดทำเรื่องนี้ขึ้นมา ประชาชนต้องตามให้ทัน อย่าให้อภัยเด็ดขาด